สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คพลังงานนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณ คนที่คุณนั้นนึกถึงนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะคะ และเขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะ เราก็จะมี การ์ดกองที่หนึ่ง การ์ดกองที่สอง การ์ดกองที่สามเนาะให้เลือกกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ให้เลือกกันนะคะ เลือกได้แล้วนะคะ เราจะไปดูกันที่กองที่หนึ่งได้เลยนะคะ เขาคนนี้รักคุณ เขาคนนี้รักคุณนะคะ มีความรักจริงนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังอยู่ในจุดที่เป็นตัวเลือกนะคะ ยัง ยังไม่สามารถนะคะ อืม นะ ยังไม่สามารถที่จะ แสดงหรือ take action อะไรได้ในตรงนี้ เพราะเรามองเห็นถึงว่ายังมีความถูกต้องถูกใจอะไรตรงนี้อยู่หรือเปล่า จึงเป็นอุปสรรคทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะต้องชะลอ หรือจะต้องเหมือนกับ จะต้องใช้ระยะเวลานะคะ ในการที่จะ ที่ที่จะสานความสัมพันธ์ในตรงนี้ไป แต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะคะ อืม รักคุณนะ แต่ก็เลือกที่จะ ใช้ชีวิตหรือดำเนินความสัมพันธ์ในตรงนี้ไปในทิศทางที่ถูกต้องที่ถูกที่ควร ความรักในครั้งนี้ควรที่จะอยู่ในจุดที่อ่าที่ถูกที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เขาเลือกที่จะ ใช้ความถูกต้องในการที่จะสานความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ จำเป็นจะต้องรอนะคะจำเป็นจะต้องรอหรือไม่ก็พักความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณ แล้วเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณนะคะ แต่ว่า จำเป็นจะต้องเหมือนกับยุติความสัมพันธ์ ยุติการสานความสัมพันธ์ไปก่อน เพียงพอต้องการให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในตรงนี้นั้นไปเคลียร์แล้วก็แสดงถึงความถูกต้องถึงความยุติธรรมในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จำเป็นต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกที่ควรจริงๆเท่านั้นนะคะ ถ้ายังไม่ถูกต้องหรือยังไม่ได้เคลียร์ปัญหาใดๆในตรงนี้ ให้ยุติแล้วก็ไปเคลียร์ก่อนแล้วค่อยกลับมาสานความสัมพันธ์ใหม่ในตรงนี้นะคะ นี่คือการ์ดกองที่หนึ่งจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนผู้ที่เลือกการ์ดกองที่สองนะคะ จะเป็นในลักษณะของ การกลับมานะคะ การกลับมาหรือเป็นการที่เหมือนกับว่ามีความรู้สึกดีเติมเต็ม มีความพยายามในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น มีความสุขหรือไปต่อได้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้ มีความรู้สึกเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเติมเต็มแล้วเพียบพร้อมแล้วนะคะ มีความมั่นคงแล้ว หลังจาก ที่ได้มีการต่อสู้กันมา หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เคยเป็นรักสามเศร้ากันมาก่อน หรือเคยมีบุคคลอื่นเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาขัดแย้งอะไรตรงนี้นะคะ แต่ณวันนี้นั้นเป็น เป็นวันเวลาที่เหมือนกับว่าความสุขที่คุณนั้นต้องการในตรงนี้หรือความมั่นคงที่คุณนั้นต้องการได้กลับคืนมาแล้วหรือสิ่งต่างๆที่เคยมีเคยเป็นในตรงนี้มันได้มลายหายไป และความมั่นคงความสุขในตรงนี้ได้กลับคืนมา หลังจากที่ได้ต่อสู้ฝ่าฟันฝ่าฟัน ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรต่างๆในตรงนี้มาเหน็ดเหนื่อยกันมาในตรงนี้แล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคืนสู่คุณนะคะ ความสุขของคุณจะกำลังจะกลับมา กำลังจะ อ่าเหมือนกับ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็ได้รับความสุข ความ สงบในตรงนี้เกิดขึ้นในตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้สิ่งที่ บางคนบางท่านอาจจะยังไม่ถึงเนาะอาจจะยังแบบเหมือนกับยังเจ็บปวดอยู่ยังต่อสู้กับความรักความสัมพันธ์สามเศร้านี้อยู่นะคะ หรือผู้คนมากมายหลากหลายในตรงนี้จะทำให้ความสัมพันธ์นั้น ถึงจุดเบาบางในตรงนี้เกิดขึ้น อยู่ในช่วงของการต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วก็พยายามอยู่ในตรงนี้ แต่อีกไม่นานนะคะสำหรับคนที่ยังมาไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวความสุขในตรงนี้จะมอบให้กับคุณ คุณจะได้รับความสุขนี้นะคะ และความสุขที่คุณเคยได้รับหรือเคยมีในตรงนี้จะกลับมานั่นเองนะ ส่วนคนที่เคยมีในตรงนี้แล้วอะนะคะ ก็จะได้รับนะ อืม คนที่เคยมีความสุขแล้วก็ถูกรักสามเศร้าเข้ามาพากไปในตรงนี้นะ ก็จะมีการ ได้ความสุขหรือความมั่นคงหรือครอบครัวของคุณนั้นกลับมาเป็นดังเดิมนะคะ ครอบ ครอบครัวที่เคยอบอุ่นและและเกิดปัญหาเกิดขึ้น จะได้รับความอบอุ่นนั้นหรือสิ่งดีๆในตรงนั้นกลับคืนมานั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะ แล้วก็การ์ดกองที่สามนะคะ สิ่งที่คุณนั้นคาดหวัง อืม ความหลังความเก่าหรืออดีตในตรงนี้นะคะ มันอาจจะหลอกหลอนคุณเนาะ อาจจะหลอกหลอนคุณทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะหลุดพ้นหรือทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะ ลืมเลือนหรือให้อภัยกับตัวเองได้นะคะ แต่ว่าความรู้สึกในต่างๆในตรงนี้นั้น มันถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ คุณไม่ควรที่จะไปยึดติดแล้วเนาะในตรงนี้ เพราะว่าในความรู้สึกของคุณอะ มันรุ่มร้อนเหลือเกินในตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ความสัมพันธ์ในตรงนี้มันไม่สามารถทำอะไรให้กับชีวิตของคุณได้ แต่ว่ามันสามารถที่จะทำลายความรู้สึกของคุณได้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ยึดติดได้อย่างเดียวเลยก็คือความรู้สึกของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องจัดการความรู้สึกของคุณเท่านั้น คุณอาจจะรู้สึกผิดในการที่คุณนั้นไปทำผิดกับเขา หรือเขาทำผิดกับคุณ คุณไปทำร้ายเขา เขาอาจจะทำร้ายคุณ ในตรงนี้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงได้ฝังอยู่ที่ใจของคุณ อยู่ที่ความรู้สึกของคุณในตรงนั้นนะคะ แต่นับจากวันนี้ไปนะคะ สิ่งที่สมควรที่จะได้รับในตรงนี้ก็คือความสมดุล สมดุล ความสมบูรณ์แบบและสิ่งดีๆเกิดขึ้นในตรงนี้นั่นเองเนาะ สิ่งใดที่เคย ถด ท้อ ท้อถอย หรือหมดสิ้นกำลังใจ หรือดูเหมือนกับไม่มีค่าด้อยค่าอะไรต่างๆนานาในตรงนี้นะคะ อันในความรู้สึกต่างๆนานาในตรงนี้มันจะมาลายหายไปแล้วมันจะหมดสิ้น จบสิ้นลงไปนะคะ แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะ สิ่งดีๆ แล้วก็ความสุขสมหวัง การเติมเต็มในตรงนี้เกิดขึ้น ความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาเองเขาเหล่าเหล่านี้นะคะ ต่างคิดถึงคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามในตรงนี้ แต่ว่า ความคิดถึงในตรงนี้ จะแตกต่างกันตรงที่ว่า เขาคิดถึงคุณ เพราะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังพอเป็นไปได้ ยังสามารถไปต่อได้ เขารอวันที่คุณนั้นกลับมา รอวันที่คุณนั้นจากไปเพื่อที่จะไป แก้ไขปัญหาเพื่อที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์กับเขาได้ดังเดิม ส่วนความสัมพันธ์กองที่สองก็คิดถึง คิดถึงวันวานที่เคยดีต่อกัน คิดถึงวันวานที่เคยมีความสุขร่วมกัน คิดถึงในวันที่คุณนั้นเคยมอบความสุขให้กับเขา และเขาจะกลับมามอบความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความอบอุ่น หรือครอบครัวสมบูรณ์แบบให้กับคุณ ส่วนการ์ดใบนี้นะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็คิดถึงคุณเช่นกัน แต่คิดถึงในรูปแบบที่ คุณและเขานั้นจำต้องเหมือนกับ ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่ามีความหลังอยู่ในตรงนี้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังยึดติดอยู่ในอารมณ์ อยู่ในความรู้สึกนะ แค่ให้อภัยหรือทำให้อ่าเหมือนกับ สิ่งต่างๆในตรงนี้ มันมันได้ยุติลงนะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสมดุล สิ่งต่างๆ สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาทำให้ครอบครัวของคุณหรือความรู้สึกของคุณนั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนั่นเองนะคะ ก็คืออย่ายึดติดกับความหลัง ปลดปล่อยความรู้สึกเก่าๆ ปลดปล่อยสิ่งเดิมๆ หรือสิ่งที่ คุณนั้นยึดติดอยู่ในตรงนี้นั่นเองเนาะ เพราะว่าสิ่งที่คุณนั้น ยึดติดอ่ะ มันกำลังจะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะมันไม่ดี มันไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าแบบว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีอ่ะ คุณจะต้องให้อภัยกันและกันนะ เพราะว่าจะจำเป็นจะต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ปลดปล่อยซึ่งกันและกันไปในตรงนี้นั่นเองนะ เพราะว่าทุกสิ่งอย่างมันจะดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณนั้นหลุดพ้นจากสิ่งสิ่งที่ไม่ดีในตรงนี้ หรือสิ่งเก่าๆเดิมๆในตรงนี้เนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ